เป็นเพื่อนที่แฟนๆ ก็คือเชียร์กันแบบสุดๆ เช่นเดียวกันค่ะสำหรับนะคะน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็น้อง bestkamsing ของเราจ้า เมื่อวานนี้ค่ะทั้งคู่นะคะ ก็เรียกว่ามีงานไลฟ์สดของลูกค้าด้วยกันค่ะทุกคนก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบเพียบเลยทีเดียวนะในไลฟ์นะแม่ แล้วก็สุดท้ายเขาก็ปิดจบด้วยยอดแบบโอ้สวยๆ งามๆเลยค่ะ น้องเบสเนี่ยก็ได้มีการลงในเป็น IG Story ค่ะ น้องก็บอกว่าสุขไปด้วยกันขอบคุณยอดเมื่อวาน3,800,000 บาทนะคะ น่ารักกันทุกคนเลยแบบนี้ต้องเต้นฉลองละ น่ารักมากอุ๊ยยอดเยอะนะ ทุกคนค่ะ ในไลฟ์ก็คือแบบสนุกสนานกันมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ แล้วก็หลังจากทำงานเสร็จจ้าทุกคนจ๋าเนาะหลังจากใช้พลังกาย ใช้พลังใจกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เขาก็ได้เวลาไปดินเนอร์ <laughs> ดินเนอร์ก็คือไปกินข้าว
อ่า
ไปทานข้าวกันค่ะ เพื่อเติมพลังกันนี่เลย ก็มีเมนูที่เรียกว่ามีของโปรดของหลาย ๆ คนด้วยนะ เช่น กุ้งเผานี่เลยค่ะ เห็นอย่างเงี้ยทุกคนร้อนนะ ที่เขาบ่นกัน
กินหัวอยู่
โอ้ยร้อน
อย่าเป่าแขนมันเหยียบทุกวัน นี่นะครับ พี่น้อง
ร้อนเกินอ่ะ
ครับ
เมนูนะครับคือนี่อุ๊ยอะไรเหี่ยสิตรงนี้
โอ้ยร้อน
แกะไปบ่นไป
มันไม่ร้อนหรอ
มันร้อนอ่ะ
ร้อนอยู่เนื้อปูอยู่นี่
แล้วทำไมก็รอมันเย็นดีไม่ต้องรีบเดี๋ยวมือมันพอง
มันได้อยู่ มันมีถุงมืออยู่
ถุงมือมันก็บางมันร้อนจะตาย
ก็วางสีแล้วน่ะแกทำไม
ก็อยากกินไง
ยีเดียจะเกียให้
ก็แกะเองได้ไม่อยากรบกวน
น้องบอกว่าแกะเองได้
อ๋อกระเด็น
เอากินซาบีเลยมันจะได้กินไง
นี่ เขามีคนแกะกุ้งให้ <laughs> ขนาดบ่นว่าร้อนนะแม่
ครับ
ร้อนแต่ก็แบบแกะให้ยังแบบแกะตลอดเลยทีเดียวแล้วคุณล่ะมีคนแกะกุ้งให้หรือยัง
อืม
<laughs> เอ๊ะคนส่งเขากินกุ้งกันยังไงอะแม่
เขากินแบบว่า ถอดหัวกันนะ
<laughs>
แล้วแต่คนเขาจะชอบทานนะบางคนก็ทานทั้งตัวก็มีนะ
ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักกันไปค่ะทุกคนค่ะที่เราได้เห็นกันนะ แล้วก็นอกจากที่น้องบิ๊กเนี่ยจะแกะกุ้งให้กับน้องเบสแล้วนะ ยังแกะกุ้งให้กับคุณแม่ของน้องเบสด้วย น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ กินไปบ่นไปแท้ถู แต่ก็น่ารักนะทุกคนจะมีสักกี่คนที่ยอมร้อนเพื่อเรา
อ่า
จะมีสักกี่คนที่ยอมนิ้วพองเพื่อเรานี่นะคะอะอะไรนะ เราเป็นบาริสต้าเราเป็นมือชง <laughs> เราชงไม่พอนะเราคนๆแล้วก็ตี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 
กุ้งบางทีเขามีแบบว่านิด หนวดกุ้งทิ่มด้วยนะบางทีอะร้อนไม่พอนะ
โอ้นี่ค่ะ แกะให้คุณแม่ด้วยน่ารักมากเลยนะก็เป็นการแบบเรียกว่าเอาใจใส่ใส่ใจกันและกันค่ะทุกคนค่ะอ่ะหลังจากกินอิ่มจ้าก็ต้องมีการโชว์ลูกคอกันสักหน่อยไหมจ้า ก็ไปร้องเพลงคาราโอเกะกันค่ะทุกคนค่ะนี่เพลงนั้นก็คือ เพื่อนสนิทไหนแม่ร้องไงนะ
นี่คือสิ่งใช่ไหม อ่ะ เพื่อนสนิท อา อาอยู่ห่างกันแค่เอื้อมมือ
กลางแค่เพียงเอื้อมมือ
แต่ เธอเหมือนเพื่อนสนิทเพื่อนคนสนิท
อีกแล้วเหรอ
ว่าแต่ว่าเราอะจำเพลงนี้ได้แต่เรา
เนี่ยจำได้ตลอดแล้วแต่เราไม่เคยถูกเลย
ก็เป็นของเพลงของพี่ดาเหมือนกัน เพลงเพอมากเพลงนี้
เพลงเพราะมากอ่ะไหนร้องไงนะ
ห่างกันเพียงเอื้อมมือ
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสง
แต่มันคือแสนไกล
ยิ่งเธอเป็นเหมือน
เพื่อนสนิท
ยิ่งไม่มีสิทธิ์จะ
มีสิทธิ์จะบอกใคร
บอกไป
บอกไป อ่ะเดี๋ยวค่อยไปซ้อมลองแล้วกัน
ซ้อมเก่งเดี๋ยวหลังให้ไปลองกับน้องๆเลยนะคะรวมไปถึงนะคะอีกหนึ่งเพลงที่ดิฉันก็ชอบเหมือนกันนะเจ้าวานเกยตื้นวานเกยตื้นร้องไงนะรักก็คือรัก
จ้า หลงก็คือหลงจะถามชาวประมงก็คงจะไม่ไหว ใช่ไหม ใช่แล้วใช่ไหม แต่เพลงพอทั้งคู่ก็คงไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ทำนองได้เนื้อร้องช่างมันไปก่อน <laughs> น้องทุกคนก็น่ารักมากแล้วที่สำคัญน้องๆก็ไม่ลืมค่ะที่จะถือยาดมฟินแหงขึ้นมา
อืม
tie-in กันแบบน่ารักน่ารักกันตลอดตลอดเลยนะจ๊ะมีการวางไว้ข้างลูกน้ำมะพร้าวลูกมะพร้าวใช่ไหม <laughs> นะคะก็ฟินกันแบบทั่วหน้าเลยจ้ะดูไปยิ้มไปจริงๆนะแม่
ครับ
เนาะก็ได้เห็นแบบอุ๊ยน้องๆทำงานกันเสร็จปุ๊บก็มาผ่อนคลายก็เป็นอีกหนึ่งอิริยาบถค่ะที่เราได้เห็นกันนะจ๊ะแล้วก็ถึงเมื่อคืนจะดึกแค่ไหนก็แล้วแต่ค่ะน้องบิ๊กของเราค่ะก็ยังคงตื่นเช้าค่ะนี่เลยค่ะเพื่อมานะคะร่วมพิธียกเสาเอกเสาโทค่ะบ้านพักของแดนเซอร์แล้วก็นักร้องค่ะค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนั่นเองเนาะก็ทุกคนก็คือแบบตั้งอกตั้งใจนะจ๊ะก็ขอให้ที่แห่งนี้นะคะเฮงเฮงปังปังรับทรัพย์รับงานกันมาแบบเยอะๆเลยนะจ๊ะอยู่แบบร่มเย็นเป็นสุข เฮงเฮงปังปังนะจ๊ะ
Okay.